เมื่อ AXE Roll On มาเจอกับโอตะตามคำเรียกร้องจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
โอชิใคร
คามิโอชิมิวสิกครับ
คุกกี้นิดนึง ไอ้น้องมาตั้งแต่กี่โมง4 ทุ่มชูแขนหน่อย ไอ้น้องสุยเข้าไปเลยสุยเข้าไป
ถ้า Axe Roll on เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ไม่ค่อยเนินหนาครับ
หอมมากครับ
แห้งเร็วมากแห้งเร็วมาก
ไม่รู้สึกเหนียวอะไรแบบนั้นเลยทาแล้วมันแห้งไวพี่
กลิ่นหอมครับผมว่าสาวชอบแน่นอน
ใช้มา2 ชั่วโมงแล้วกลิ่นยังติดอยู่เลยฮะ
ผลที่ได้คือคอนเสิร์ตที่หอมแห้งมั่นใจตลอดงาน เพราะเรารู้ว่าการเชียร์โอชิของคุณต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจขนาดไหน AXE Anti Marks Protection ลดเหงื่อระงับกลิ่นกาย ไม่ทิ้งคราบ ช่วยปกป้องนาน 48 ชั่วโมง
ใช้ AXE แล้วไปคอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ผมก็เต้นในคอนเสิร์ต มันยังรู้สึกแห้งแล้วยังไม่เนินหนา
มั่นใจมากเวลายกแขน ชูเฮ้เฮ้เฮ้สบายจักแล
ปกติใส่สีดำใช่ไหมฮะมันจะมีคราบขาวแต่นี่ไม่มี
กล้าแบบเชียร์กล้าอะไรแบบ
เต็มที่ฮะ
ก็ยังไม่รู้สึกกลิ่นตัวที่เหม็นนะครับ
และนี่เป็นแค่เสียงส่วนหนึ่งของความมั่นใจจากผู้ใช้ AXE Roll On ว่าแห้งจริง หอมจริง ไร้คราบจริง AXE Anti Marks Protection แห้งไม่ทิ้งคราบมั่นใจ 48 ชั่วโมง